ป่วยหนักเลยใช่ไหมคะโอ้ป่วยไงไงคนป่วยก็ต้องนอน อะไร อะไรแม่ไทยเหรอ คนไข้ไม่สบาย โอเคก็ไปหาคนที่บอกไม่สบาย คนไข้ เออไม่สบายแล้วเล่นทำไมอ่ะ คนไข้ค่ะนอนหงาย เมื่อกี้บอกไม่สบายค่ะนอนหงายนอนหงาย ไม่สบายอ่ะอย่าเล่นอย่าเล่นโทรศัพท์เยอะ ตอนหนูไม่สบายอ่ะหนูก็ไม่ได้โทรศัพท์เลย ไม่สบายต้องไม่เล่นโทรศัพท์ โอเค ของเล่นไปให้เอาของเล่นไปให้โทรป๊อก
เอาของเล่นให้คนป่วยด้วยเหรอ
ค่ะเดี๋ยว
ให้ทำไมคะ
พอเพราะว่าหายไม่สบายก็เล่นได้หายไม่สบายก็เล่นได้ หมอต้องเฝ้าอย่างนานเลยอ่ะ เดี๋ยวเล่น ต้องเฝ้าคนไข้อ่ะไม่นอนหลับนี่ไว้ตรงนี้เลยคนไข้อ่ะนอนต้องนอนหลับจะได้ตื่นมามีพลังเผลอมาไม่ได้เลย คนไข้อย่าต้องอย่าเล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องตื่นมามีพลังคุณหมอมีเวลาห้านาทีพอคุณได้เสียงไปคุณหมอกลับบ้านรีบลุกเลยนะ ลุกกลับบ้านเลยคนไข้หาวแล้วคนไข้ง่วงนอน
อืม
ที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นพันคืน
แล้วใครเฝ้าอ่ะ
เออก็ดูแลตัวเองได้ ว่าเขาโตแล้ว เขาตื่นมาตกใจแน่เขาตื่นมาค่ะคุณหมอสร้างอะไรไว้ให้ผมนะครับ โอ้นอนหลับแล้วเหรอโอ้โหเก่งมาก อ้าวแสงอะไรอ่ะอ้าวคนไข้แกล้งนอนหลับโหคนไข้นี่แกล้งหลับจังเลย ไหนขอดูหน่อย โอ้โหไม่สบายอยู่จะเล่นทำไมปิดเลยนะ เผลอไม่ได้อีกแล้ว ไม่ต้องปิดตาปิดเลย โอ้ คนไข้นี่ทำไมไม่ดีจังเลย หรือว่าร้านหมอไม่สวย
อืม
ปิดเลย แค่นั่งกับคุณไข้ดีกว่า
ให้คุณหมอนอนกับคนไข้ได้ด้วยเหรอ อืม
ก็นี่คือพ่อหนูบัตรสมมุติก็เล่นบัตรสมมุตินะ
อ๋อจบแล้วใช่ไหมถึงกดป๊าป๊าได้เหรอ
ยัง ป๊าป๊าไม่สบายแต่เล่นแต่ป๊าป๊าไม่ได้สบายเลย
อ้าวยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
ไม่ได้ไม่สบายแต่ เขาไม่ได้ป่วยเลยแต่หนูเล่นกันบัตรสมมุติกัน
อืม อืม อ๋อ